ทีนี้การเพิ่มฮอร์โมนเพศชายแบบธรรมชาติเนี่ยคุณหมอสามารถเพิ่มได้โดยวิธีใดบ้างครับเกิดว่าเราหากินได้จากธรรมชาติได้ไหมครับคุณหมอคาเฟอีนเนี่ยช่วยลดไขมันได้จริงไหมผู้ชายเนี่ยที่มีไขมันเยอะเนี่ยเกี่ยวกับการที่มีเอสโตรเจนในร่างกายเยอะไหมครับ คุณหมอครับอาหารเสริมตัวไหนครับที่สร้างกล้ามเนื้อได้ดีที่สุดเลยถ้าคุณหมอแนะนำ
ถ้าเป็นโปรตีนเสริมกล้ามเนื้อแล้วไม่ใช่ยานะ
อ่า
นะฮะก็ต้องตอบว่าเป็นโปรตีน
ครับ
Branch Chain Amino Acid หรือ บี ซี เอ เอ ครับผมที่ให้ประสิทธิภาพในการสร้างกล้ามเนื้อได้ใกล้เคียง
อืม
<laughs> มากที่สุดครับผม
เหรอครับก็คืออันนี้เลยป่ะครับคุณหมอ
ใช่ครับ
อันนี้นะครับ บี ซี เอ อันนี้ดีมากๆอันนี้ผมก็กินอยู่เหมือนกันนะครับผมรู้สึกเลยว่าก็ขึ้นง่ายจริงแล้วก็รักษากล้ามเนื้อได้ดีด้วยอันนี้หาซื้อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะทีนี้การเพิ่มฮอร์โมนเพศชายแบบธรรมชาติเนี่ยคุณหมอสามารถเพิ่มได้โดยวิธีใดบ้างครับ
จริงๆแล้วตรงการเพิ่มเนี่ยสามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับผมฮะแบบคน
ครับ
common นึกถึงก่อนเลยก็คือเวลาผู้ชายอยากมีฮอร์โมนเพศก็มักจะเรื่องเรื่องของรู้สึกทางความสมรรถภาพทางเพศมันตกลงพวกนี้เนี่ยมักจะสนใจเรื่องของสมุนไพร ครับผมฮะฮะ
อ๋อ ครับ
อาจจะเป็นพวกสมุนไพรที่มันช่วยเสริมสร้างอย่างเช่นกวาวเครือหรือว่าปลาไหลเผือกอะไรพวกนี้ครับผมเป็นสมุนไพรอินโดที่แบบว่ามีจำหน่ายตามแบบเว็บไซต์อะไรต่างๆแต่ว่าก็ไม่เป็นที่ยอมรับทั่วไปบางคนก็
ครับ อ๋อ อืม
work บางคนก็ไม่ work อะไรอย่างนี้ครับครับอันนี้ก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มเรื่องของอยากได้เสริมเทสโทสเตอโรนเพื่อเสริมสร้างทางเพศ
อื มครับ ครับ
กลุ่มสองก็จะเป็นกลุ่มของคนออกกำลังกายครับผมอันนี้เนี่ยเขาก็จะมีเป็นพวกเสริมพวกโปรตีนเนี่ยแหละครับ
ครับ อืม
แล้วก็การเสริมโปรตีนให้เพียงพอพักผ่อนนอนให้ดีเสร็จแล้วก็อาจจะเลือกเป็นโปรตีนที่มีเป็นพวก บี ซี เอ เอ สูงครับ
อืม
พวกนี้ก็จะกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเนี่ยแบบมากขึ้น
ครับ
เพราะว่าโปรตีนที่เรากินในเวย์หรือว่าในทั่วๆไปอย่างเงี้ยมันมี amino acid ตั้งเกือบยี่สิบสองชนิด
อืม
บางตัวก็เสริมเรื่องนู้นบางตัวก็เสริมเรื่องนี้แต่ว่าการที่เราเลือกตัวที่เฉพาะกล้ามเนื้อเราก็จะได้เต็มๆครับผมครับผมฮะ
ครับ อ๋อครับถ้าถามเรื่อง บี ซี เอ เอ นะคุณหมอที่ช่วยในการเพิ่มกล้ามเนี่ยเกิดว่าเราหากินได้จากธรรมชาติได้ไหมครับคุณหมอ
อาหารส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเนื้อสัตว์ครับฮะใน
อืมเนื้อสัตว์ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ครับไข่นมอะไรแบบนี้ครับฮะเป็นอาหารหลักที่พวกนักกีฬากินกันอยู่นั่นแหละ
อ๋อ ครับแต่ว่ามันจะไม่เท่ากับการที่สกัดออกมาแบบนี้ครับคุณหมอ
ฮะ ใช่ครับเพราะว่านักกีฬาหลายท่านก็ต้องการควบคุมน้ำหนักใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้ากินอาหารแบบนั้นมันก็จะต้องติดคาร์โบไฮเดรต
อาครับ อา
ติดพวกแป้งติดน้ำตาลติดไขมันอะไรเงี้ยการดูดซึมก็อาจไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าอาหารธรรมชาติมันก็มีพวกไฟเบอร์มีอะไรต่างๆมีเกลือแร่ที่ร่างกายต้องดูดซึมด้วย
ครับ ครับ ครับ
มันร่างกายก็อาจจะต้องแบบใช้พลังในการดูดซึม สารอื่นด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะย่อยโปรตีนออกมาได้น้อย อย่างเช่นแบบเราทานไก่หนึ่ง
อืม
หนึ่งร้อยกรัมเราได้โปรตีน ยี่สิบ กว่ากรัมเองไม่มันก็จะต่างกับคนที่กินเวย์หรือเลือกกินเป็นเม็ด
ครับ
เพราะว่าเราสามารถรู้ได้เลยว่าอันนี้เข้าไปเต็มๆ <laughs> เท่าไหร่เท่าไหร่ครับผม
อาครับ ก็มันก็เลยเป็นคำถามต่อไปว่า ระหว่างโปรตีนจาก Whey Protein หรืออาหารเสริมทั่ว ๆ ไปพวกเนี้ย เทียบเท่ากับเนื้อสัตว์ได้ไหมครับคุณหมอ?
ใช่ครับต้องนับเป็น
โปรตีน
โปรตีนเนื้อสัตว์ด้วยส่วนหนึ่งด้วยฮะเราจะได้ไม่กินเกินครับผมสมมุติว่าเรากินโปรตีนส่วนหนึ่งแล้วเราก็กินจากเวย์หรือกินจากเม็ดด้วยแล้วก็นับรวมกันหมดเลยครับแล้วก็นับว่าวันนี้เรากินไปกี่กรัม
อา อ๋อ ครับ อา อ๋อ
ครับฮะฮะ
ครับเพราะว่าจากที่ผมเรียน Nutrition มาเนี่ย อาจารย์บอกว่าร่างกายไม่รู้หรอก ค โปรตีนเนี้ยที่เรากินเข้ามามันมาจาก Whey มาจากไก่ มันแค่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยมันคือโปรตีน
ใช่ครับใช่ฮะก็นับให้รวมให้หมดครับผม
อา อะฮะ ครับคาเฟอีนเนี่ยช่วยลดไขมันได้จริงไหม?
ช่วยลดได้ค่อนข้างแบบเป็นที่นิยมเลยอะครับครับผมเพราะว่าตัวคาเฟอีนเนี่ยเรากินแล้วไปรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเป๋ามีแรงเพราะว่ามันมีฤทธิ์ในลักษณะกระตุ้นอะดรีนาลีนครับเพราะฉะนั้นในช่วงของเอ่อเวลาเราทานกาแฟไปแล้วก็ไปออกกำลังกายแทนที่มันจะไปกระตุ้นทำให้ใจสั่นหรือสมองตึงเครียดนอนไม่หลับมันก็จะไปโฟกัสที่กล้ามเนื้อฤทธิ์ของอะดรีนาลีนที่กล้ามเนื้อก็คือจะไปกระตุ้นให้การใช้
อือฮึ ครับ ครับ
fat เยอะขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่แอโรบิกเพราะว่าแอโรบิกเนี่ยมันเหมือนกับการแอโรบิกเอ็กซ์ไซส์เนี่ยพลังงานอย่างที่เราเรียนตามวิทยาศาสตร์การกีฬาก็พบว่าใช้พลังงานจาก
ครับ
fat เยอะ
ครับ
ฮะแอโรบิกหรืออันที่สองก็คือคนที่เล่น weight แล้วอยากจะให้ fat ที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันน้อยลงเขาก็อาจจะใช้กันครับผม
ครับ อืม
แล้วก็อาจจะเป็นแทรกเข้ามาในลักษณะเป็นขาอยู่ในเครื่องดื่มบำรุงกำลังหรือว่าเป็น fat burn เม็ดที่ขายตามเว็บไซต์ต่างๆ
ครับ
พอเข้าไปดูข้างหลังก็จะเห็นว่าเป็นคาเฟอีนครับผม
อืมโอเค
ครับผม
ก็คือเป็นคาเฟอีน อ่า Fat Burn ที่เราเห็นทั่วไปเนี่ย มันคือมีส่วนผสมของคาเฟอีนเป็นหลัก
เป็นหลักครับผมฮะฮะ
อา โอเคครับ L-Carnitine ล่ะ ช่วยลดไขมันได้จริงไหม ตามที่เขาโฆษณากันจริงไหมครับ?
จริงครับครับผมแต่ว่ามันไม่ work กับบางคนที่กินโปรตีนเยอะเพราะ L-Carnitine เนี่ยมันอยู่ในอาหารธรรมชาติที่เป็นโปรตีนเนื้อสัตว์
อ้าว เหรอครับ?
เยอะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะ work กับคนที่แบบกินโปรตีนไม่ค่อยเยอะหรือว่าเป็นคนที่แบบเป็นมังสวิรัติอะไรอย่างเงี้ยแหล่งโปรตีนมีจำกัดย่อยช้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาทาน
อ๋อ
L-Carnitine ก็จะรู้สึก burn เร็วขึ้น
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นนักกีฬากล้ามใหญ่มากกินแบบเนื้อสัตว์วันหนึ่งแบบร้อยกรัมมันขึ้นไปอะไรเงี้ย
ครับ อือฮึ ๆ
อันนี้กิน L-Carnitine ก็จะบอกว่าไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยเพราะว่าได้
อ๋อ
L-Carnitine จากเนื้อที่กินเข้าไปอ่ะล้นอยู่แล้ว
อ๋อ โอเคก็คือเหมือนแบบมี
ครับครับ
ร่างกายมันมีมาตรฐานอยู่แล้วว่าได้รับเท่านี้
ใช่ ฮะมันถูกและผิดก็คือบางคนก็ work บางคนถ้ากินโปรตีนเก่งอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องใช้ครับผมฮะฮะ
ครับ อา คอร์ติซอลเนี่ยที่เขาว่าเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดเนี่ยคุณหมอ มันมีผลกระทบต่อการลดไขมันจริงไหมครับ?
จริงครับผมฮะเพราะเวลาเราออกกำลังกายเนี่ยกล้ามเนื้อก็จะต้องโดนมีการแบบกระตุ้นตลอดเวลา เริ่มบอบช้ำแล้วก็เกิดการอักเสบเกิดขึ้น
ครับ
ร่างกายไม่รู้ครับว่าเราเนี่ยตั้งใจออกกำลังกาย ร่างกายกำลังคิดว่าเราเนี่ยกำลังใช้กล้ามเนื้อหนักเกิน
อืม
เพราะฉะนั้นร่างกายก็จะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลมา เพื่อยับยั้งปฏิกิริยาทุกอย่างที่เกิดในกล้ามเนื้อ ให้พอเท่านี้ เพราะว่าถ้ามากไปกว่านี้เนี่ยกล้ามจะระเบิด หรือกล้ามจะเริ่มทำลายตัวเอง
อืม ครับ โอ้ แสดงว่ายกหนักเกินไปหรือนานเกินไปก็ไม่ดีเหรอครับคุณหมอ
ใช่ครับผม
ตามที่คุณหมอแนะนำเลยเนี่ย การออกกำลังกายต่อ หนึ่ง session หนึ่งเนี่ย ไม่ควรเกินกี่นาทีดีครับ?
โดยทั่วๆไป สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า นาทีแต่ถ้าเป็นคนเล่นเป็นประจำทุกวันเวลานี้อาจจะมากขึ้น
อืม ครับ อา
นะครับผม หรือว่าถ้าเป็นคน train ค่อนข้างหนัก
ครับ
เล่นค่อนข้างแรง เอ่อ เล่น weight ค่อนข้างเยอะ เอ่อ หนักมากก็อาจจะสั้นลงครับครับ
แสดงว่าเล่นนานไม่ได้ดีเสมอไป
ใช่ครับ เพราะว่าให้สังเกตครับ คนใช้กล้ามเนื้อเนี่ยอ่าก็คือเอ่อเป็นนักกีฬาหุ่นก็จะเป็นแบบหนึ่งกับคนใช้กล้ามเนื้อแบบแบกข้าวสาร แต่มวลกล้ามเนื้อไม่ได้เหมือนกันเลยครับผม
อืม ครับ
เพราะอันนั้นคือยกทั้งวันไม่ได้พัก เพราะฉะนั้นมันก็จะมีแต่คอร์ติซอลแล้วก็การทำลายกล้ามเนื้อ
อา
กล้ามเนื้อก็เล็กแล้วก็แกร่งแล้วก็แบบบอบช้ำ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าเป็นนักกีฬาซึ่งมีโปรแกรมที่เล่นชัดเจน
ครับ
กินชัดเจน เล่นแล้วพัก เล่นแล้วนอนพวกนี้ก็จะได้กล้ามเนื้อเต็มรูปแบบครับ
ครับ ผู้ชายเนี่ยที่มีไขมันเยอะเนี่ย เกี่ยวกับการที่มี Estrogen ในร่างกายเยอะไหมครับ?
ไม่เกี่ยวนะครับตรงนี้ไม่เกี่ยวครับผมแต่ว่าผู้ชายที่มีฮอร์โมนเพศหญิงเยอะเกินทำให้ไขมันสะสมอยู่ในตัวมากกว่าผู้ชายปกติครับ
ไม่เกี่ยวครับอ๋อโอเค อืม อ๋อ
เพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยจะฟื้นฟูกล้ามเนื้อโดยการสร้างกล้ามเนื้อผสมกับไขมัน เพราะผู้หญิงเนี่ยต้องการไขมันด้วย ในการแบบเตรียมพร้อมที่จะเป็นแหล่งในการผลิตฮอร์โมนเพื่อการตั้งครรภ์เพราะผู้หญิงจะต้องมีลูก
อ๋อ ครับ
ครับส่วนผู้ชายเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ในการตั้งครรภ์เพราะฉะนั้นเทสโทสเตอโรนในผู้ชายเนี่ยเวลาซ่อมกล้ามเนื้อก็จะบิวแต่โปรตีนเป็นหลัก
ครับ อื
ฮะไม่บิวไขมัน
ม
เพราะฉะนั้นผู้ชายที่มีเอสโตรเจนเกินก็เหมือนกับเวลาบิวก็บิวไขมันไปด้วย เพราะว่าร่างกายคิดว่ามีฮอร์โมนเพศหญิงเยอะ
อ๋อ ครับอ๋อ
ฮะ
แล้วมันมีวิธีลดไหมครับ ฮอ ไอ้ Estrogen หรือฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ย
มีครับพยายามหาสาเหตุก่อนว่าเรามีเอสโตรเจนเกินจากอะไรครับเพราะอยู่ดีๆเนี่ยผู้ชายธรรมดาไม่ควรจะมีเอสโตรเจนเกินครับผมฮะฮะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะปนเปื้อนมากับอาหารแปรรูปอาหารต่างๆที่กินอะไรอย่างเงี้ยครับเนื้อสัตว์อาหารแบบที่ใช้พวกปศุสัตว์แล้วอาจจะแบบเลี้ยงด้วยอาหารเคมีอะไรพวกนี้ครับผมฮะ
ครับ อืม เออ
อันนั้นก็ต้องแก้ที่ต้นเหตุด้วยไม่งั้นมันก็ไม่หาย
อา
นะครับผมฮะ
ครับผม
อันที่สองก็เป็นพวกไลฟ์สไตล์ทานเหล้า
อืม
ฮะหรือว่าแบบไลฟ์สไตล์ไม่ดีอะไรพวกเนี้ยฮะฮะฮะ
อา Growth Hormone น่ะครับ ช่วยในการสร้างกล้ามจริงไหมครับ?
Growth hormone ช่วยครับผม Growth hormone เนี่ยจะต่างจากเทสโทสเตอโรนเพราะเทสโทสเตอโรนเนี่ยโฟกัสเรื่องของกล้ามเนื้อ
ครับ
แต่ Growth hormone ชื่อก็เป็นตัวบอกแล้วว่าคือการเจริญเติบโต เพราะฉะนั้นมันโฟกัสไปทางกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่ออะไรต่างๆครับผม
อื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว Growth hormone ก็เป็นเหมือนกับการซ่อมแซมกล้ามเนื้อรูปร่างกล้ามเนื้อจะแตกต่างกับตัวเทสโทสเตอโรน
อืมใน
ครับผม
สองสาม ปีเนี่ยโปรตีนจากพืชเนี่ยออกมาเป็นที่ฮิตมาก พวกเนี้ยสามารถที่จะสร้างกล้ามได้เหมือน Whey Protein ไหมครับคุณหมอ?
อ๋อได้เลยนะครับเราจะเห็นในอินฟลูเอนเซอร์หรือว่ายูทูบเบอร์ต่างๆที่จะเห็นก็คือว่าจะมีบางคนที่บอกว่าเพิ่มเป็นนักกีฬาแล้วประกาศตัวเองว่าเป็นวีแกนนะอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะกินแค่ปลาอะไรอย่างเงี้ยฮะฮะฮะแล้วก็
ครับ อา อา
body ก็ก็ไม่แพ้กัน
ใช่ๆๆ
อาจจะไม่ได้ใหญ่แบบมนุษย์ตัวเขียวอะไรนะนะ
อาๆ ๆ ๆ
แต่ว่าก็ก็ body แบบ bodybuilder เลยเหมือนกันครับผมฮะฮะก็ต้องบอกกันว่า
อ๋อครับอืมแสดงว่า สร้างได้เหมือนกัน
สร้างได้เหมือนกันครับแล้วก็ในยุคที่ว่าสารปนเปื้อนเยอะกลัวเอสโตรเจนซึ่งจะทำให้เร่ง
นะครับ
fat อะไรต่างๆก็ทำให้คนเนี่ยโดยเฉพาะที่อเมริกาเนี่ยตามแบบร้านค้าต่างๆเนี่ยแทบจะแบบ
ครับ
plant based เนี่ย
อา
เรียกว่ามาแรงครับผมอะไรต้องเป็น plant based คนก็จะคิดเออมันก็จะดูเหมือน
อ๋อ
clean กับร่างกายครับ
อา ครับผม ทีนี้ผมอยากถามข้อดีกันดีกว่าคุณหมอ ข้อดีของพวก Plant Protein Pea Protein พวกเนี้ยนะครับ โปรตีนจากพืชอะไรพวกเนี้ย ดีกว่าจาก Whey ยังไงบ้างครับผม?
ถ้าถามตอบตรงๆนะครับผมฮะคุณสมบัติมันก็คือโปรตีนอย่างหนึ่งเหมือนกันข้อเสียของมันก็คือมันดูดซึมได้ไม่ดีเท่านม
ครับ อือฮึ อา
กับเนื้อสัตว์ครับผมแต่ว่ามันก็ดูดซึมได้ไม่แพ้กัน
ครับ ครับ อา
รวมทั้งในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์ด้านอาหารก็ปรับทำให้พวกโปรตีนโดยเฉพาะพวกถั่วลันเตาอย่างเงี้ย
อืม
มีการดูดซึมได้เหมือนกับใกล้เคียงกับเวได้เลยครับผม
ก็คือตัวนี้เลยหรือเปล่าครับคุณหมอ
ใช่ครับผมฮะฮะฮะ
อ๋ออันนี้สามารถสั่งซื้อได้ที่นี่นะครับ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ มี description ไว้ให้นะฮะ อันนี้ผมก็กินอยู่เหมือนกันนะครับผม
ครับผม
ดีมากนะฮะ อันนี้ยิ่งเป็น อันนี้ยิ่งเป็นเม็ดใช่ไหมครับคุณหมออันนี้คือแบบสะดวกมาก
ครับ
อันนี้แบบเปิดปุ๊บกรอกทั้งปากได้เลยนะฮะ อันนี้เลย ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบผง อันนี้ดีมากเหมือนกันนะครับ
แบบเม็ดก็จะเหมาะกับผู้สูงวัยครับ
เหรอครับ
ใช่ครับเพราะว่าต้องบอกก่อนพวกเวย์โปรตีนที่ชงอ่ะให้เสริมกับคนสูงอายุอ่ะเขากินไม่ลงครับผมฮะรสชาติอะไรต่างๆอาจจะไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ยท้องไม่
อา ครับ เออ
ลำไส้อาจจะไม่แข็งแรงงั้นทานเป็นแบบเม็ดเนี่ยจริงๆก็จะเรียกว่าเวลาที่เราต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ยให้เขาออกกำลังกายมีโปรตีนเพียงพอ
ครับ อืม
แบบเม็ดเนี่ยก็ถือว่าเป็นแบบทางเลือกแบบชงเนี่ยยังไงก็แทนไม่ได้ถ้าเป็นนักกีฬาเพราะมันต้องกินเยอะ
ทางเลือก อืม ครับ
มากินแบบเป็นสิบสิบเม็ดก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นแบบชงก็จะเหมาะกับในโอกาสที่เหมือนกับว่าก่อนเล่นหลังเล่นครับแบบเม็ดก็จะเหมาะกับในเวลาที่เราไม่มีจังหวะจะชงกินอะไรอย่างเงี้ยอยู่นอกบ้านหรือว่าจะเสริมกับคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณตาคุณยายที่แบบกินเนื้อสัตว์ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับครับทานบ้างซึ่งอันเนี้ย
อา อืม ครับ ครับ อืม ครับอือ อา
แบบเม็ดก็จะตอบโจทย์เพราะว่าเออมันให้คุณค่าทางโปรตีน
ครับ
เพียงพอครับผมพอได้ไอเดียนะครับ
อ๋อ ส โอ้โฮ ดีมากเลยครับคุณหมอนะครับวันนี้ต้องขอบคุณหมอสมบูรณ์มากนะครับผมที่ให้ข้อมูลกับพวกเราในวันนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าน้องๆหรือว่าทุกๆคนเนี่ยอยากให้เราทำคลิปอะไรมีคำถามอะไรที่อยากถามคุณหมอเนี่ยฝากไว้ได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
<chuckles> ครับ คร
อัย่าลืมนะครับไปสั่งซื้อกันด้วยนะฮะทั้งหมดนี้นะครับใต้
บ
description นะครับ